ดีค่ะ วันนี้มาส่งเครื่องหยอดข้าวสี่แถวจานคู่นั่งขับ แบบลูกปืนของเดินตามนะคะ ตัวนี้ลูกปืนของเดินตาม ตัวนี้ขาบิดค่ะ ถังนะถังใส่ข้าวได้สิบกิโลสองถังก็ยี่สิบกิโลนะคะ ตัวนี้คานก็มีความกว้างอยู่หนึ่งเมตรนะคะ ตัวนี้เราตั้งไว้ระหว่างขาตั้งไว้ที่ยี่สิบห้านะคะ สามารถปรับเข้าได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ส่งที่ อ่าส่งใส่ละนี่ ส่งที่อำเภออย่าง นะตัวนี้มาส่งทางไปรษณีย์นะคะ ตัวนี้รถไปรษณีย์ค่ะ ส่งอำเภออะไร
อำเภอบ้านแพง
อำเภอบ้านแพจังหวัด
นะไอ้นครพนม
นครพนมนะคะอำเภอบ้านแพจังหวัดนครพนมนะคะ ตัวนี้แล้วก็ผานยกล่อง มันล่องอ้อยนะคะ สองใบ สองใบผานสองใบขี้เมานะคะ ตัวนี้ นะคะ ส่งสองตัวนะคะ ผานยกล่องมันล่องอ้อยนะคะ ตัวนี้ส่งสองอันนะคะ ส่งไปที่ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย แล้วก็ส่งไปที่ ที่ไหนคะนี่ ที่ อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะ ตัวนี้นะคะ ส่งให้แล้วนะลูกค้าขอบคุณลูกค้ามากนะคะ ที่ไว้วางใจสินค้าร้านของเราค่ะ ของมีสต็อกไว้มากมายเต็มโกดัง สั่งปุ๊บสามารถส่งให้ได้ทันที ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางง่ายๆนะคะ สองใบผาน แล้วก็สองใบขี้เมานะคะ ตัวนี้ ยกล่องอ้อยล่องมันนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ สี่แถว เครื่องหยอดข้าวสี่แถวจานคู่แบบลูกปืนเดินตามนะคะ ตัวนี้นะคะ ดูตรงนี้ ดูขานะคะกงจักรนะคะ ตัวนี้นะคะ ตรงปกนะคะ สั่งได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ